ในที่สุด ibisPaint ก็ทำแอนิเมชันได้แล้ว สวัสดีครับผมครูออม LM Studio นะครับ ก็วันนี้จะมาแบบ เห็นเขาเรียกว่าเพิ่งเห็นในฟีเจอร์ใหม่ของ ibisPaint นะครับทำแอนิเมชันได้นะโห ในที่สุดเคยคุยกับนักเรียนมาเยอะเลยนะว่า เมื่อไหร่มันจะทำได้วะ ในที่สุดมันก็ทำได้นะ แล้วก็ใช้งานไม่ยากด้วยนะครับ อาจจะไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าการความกดดันจาก Procreate Dream หรือเปล่านะ ว่ามันแบบมันจะมามันหรืออันนั้นจะรู้วงในแหละรีบเปิดฟังก์ชันนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนย้ายไป Procreate หมดนะต้องจัดว่าตัว เขาเรียกว่าไอตัว ibis ครับบริษัท ibis แล้วก็ตัว Procreate เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าถึงมันจะเป็นญี่ปุ่นกับเป็นฝั่งอีกฝั่งนึงนะอเมริกาหรือไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้นะมันก็ถือว่าเป็นแอปที่ขับเคี่ยวกันนะคือเอาเป็นว่าเวลาคนจะเลือกแอปสักตัวหนึ่งนะใน iPad เงี้ยนะครับเขาก็จะมั่งคิดว่าจะเอา ibisPaint หรือเอา Procreate ดีเพราะว่าถ้าเกิดมันเอาทำงานก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับเพราะว่าสามารถวาดเส้นได้เหมือนกันมันก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันแหละเคยทำคลิปหนึ่งไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เนี่ยเรื่องของการเปรียบเทียบโปรแกรมนะจะเป็นคลิปตัวนี้นะเดี๋ยวกูจะแปะไว้ให้นะเปรียบเทียบแอปวาดรูปนะซึ่งไอตอนนี้มันมีอัปเดตขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวนอกจากนี้นะนอกจากไอตัว 1.1 เนี่ยนะเอ๊ะไม่ใช่ดิ 11.0 โอ้ย 1.1 อ้อโทษทีเวอร์ชัน 11.0 ไม่ใช่ 1.1 อ่านเป็น 1.1 มองไกลนึกว่า 1.1 ขออภัยเวอร์ชัน 11.0 นะครับ มันจะมีหลายฟีเจอร์นะจะมีไม้ตายก็จะเป็น animation feature เนาะแล้วก็มันไม่ได้มีแค่แอนิเมชันนะจะมีนี่ด้วย filter AI background remove นะ removal ก็คือไอเนี้ยหลังๆเนี่ยหลายๆแอปนะครับสามารถใช้เทคนิคของ AI ได้นะก็คือสามารถใช้ AI เนี่ยช่วยประมวลผลในการเอา background ออก อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเป็นติ๊กติ๊กถูกนะ แล้วก็จะมี material tool นะครับมันคืออันนี้เคยเพิ่งพูดไปไม่นานวันนี้นักเรียนเนี่ยบอกว่าทำไมมัน search ไม่ได้วะ <laughs> พูดจริงๆไง ไอ้มัน search ได้แล้วเว้ยตอนนี้สามารถ search ได้ละ รวมถึงบัตรด้วย บัตรก็เพิ่งพูดกับนักเรียนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าทำไมบัตร Procreate อ่ะไอ้แม่ทำไมบัตรของ ibisPaint อ่ะมัน search ไม่ได้หรือมันไม่มีมันไม่แบ่งคือต้องบอกว่าครูออมจะใช้ Procreate กับ ibisPaint คู่กันนะเวลาที่ใช้บน iPad เนาะเราก็จะมีข้อ compare เขาเปรียบเทียบนะครับอย่างไอ Procreate ก็บอกว่าเมื่อไหร่มันจะทำ color drop ดีๆนะให้มันแบบกั้นสีได้แบบโดยไม่ต้อง reference layer นะสำหรับ ibisPaint ก็เมื่อไหร่มันทำ animation ได้เมื่อไหร่มันจะแยก ไอ้บัตรเนี่ยให้มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น category ได้นะอันนี้ตอนนี้ search ได้แล้วแต่รู้สึกทำ custom ได้ด้วยนะครับก็โอ้ใช้ได้เลยนะ แล้วก็มี filter retro game นะครับ Artist retro game ก็จะมาว่าเนี่ยทำภาพแม่งออกมาทำแบบ pixel art แบบแปลนๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับทำคอนเทนต์เนาะSpin blur ก็คือเบลอแหละกลุ่มเบลอทั้งหลายเนี่ยนะคือพูดง่ายคือเพิ่มพวกเบลอออกมาหลายๆตัวนะ spin blur นะแล้วก็มีตัวนี้นะครับเป็นฟีเจอร์นี่ เขาเรียกว่าอะไรฟีเจอร์ตัวใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า History Filter นะ มันให้ความรู้สึกแบบเหมือนย้อนยุคว่ะเนี่ย จริงๆมันก็เหมือนแค่ปรับสีป่ะ นะแต่ให้อารมณ์แบบเหมือนภาพสมัยก่อนนะ ก็บอกว่า up to 20 filter เฮ้ย เยอะเลยนะ แต่แนะนำทุกคนนะที่จะใช้ Procreate นะครับ เอ้ย พูดผิดนะเพราะที่จะใช้ ibisPaint นะครับ ให้ซื้อตัว Pro ไปเลยนะ ตัว Pro ไปเลย เพราะว่าตัว Pro มันไม่กักฟีเจอร์นะตัวแล้วมันไม่แพงด้วยนะครับ มันเป็นแอปที่ อยากให้ซื้ออ่ะ อยากให้ป้ายยาให้ซื้อเพราะว่าหนึ่งก็คือมันมีอะไรให้เยอะนะ แล้วก็มันไม่แพงด้วยนะ แล้วมันใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะ น่าจะมีอีกอย่างหนึ่งที่มันให้นะ มันน่าจะให้ไอ้นี่เพิ่ม cloud นะ มันให้ cloud น้อยไปหน่อยนะน่าจะแบบซื้อเราให้ cloud สักกิกหนึ่ง2 กิกก็ได้นะ ให้ cloud มาจิ๊ดจิ๊ดหนึ่งนะ ไม่มีประโยชน์นะ cloud มันน้อยไปหน่อย ให้มันเท่ากับ Clip Studio ยังดี เดี๋ยวครูออมจะลองใช้ระบบแอนิเมชันนะครับ ดูนะ แต่ว่าตัว ibisPaint ของครูออมเนี่ยจะเป็น ibisPaint ที่อยู่บนคอมพิวเตอร์นะ อันนี้ใช้บน Windows นะครับ ก็อ่ะมาทำให้ดูกันดีกว่าเนาะ เวลาจะบวกนะจะบอกว่าฟังก์ชันเหมือนกันไม่ต้องห่วง ไม่ <laughs> ต้องห่วงนะ กดบวกมานะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นมือถือนะ หรือเป็น iPad นะ แล้วก็บนคอมมันจะมีตรงนี้ออกมานะครับ ชื่อว่า Animation นะครับ ซึ่ง อันเนี้ยมันจะให้กำหนดไว้เลยให้เท่านี้ 640 ก็คือจัตุรัสนะ แล้วก็มี3ต่อ4นะ แล้วก็จะมี9 16ต่อ9นะครับ หรือ9ต่อ16ว่ะนั่น16ต่อ9ดิ เออทำไมเขาเอา9ขึ้นเดียว <laughs> นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Pro เนี่ยมันจะสามารถปรับ custom ขนาดได้นะครับเนี่ย1,000คูณ1,000อะไรเงี้ยนะสามารถ custom ขนาดได้ แนะนำให้ลง อันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่อยากจะให้แบบ ให้แบบซื้อแอปไปเลยนะ มันจะได้แบบใช้โหมด Pro ได้นะ ทีนี้สำหรับคนที่ไม่มี เขาเรียกว่าคนที่ไม่ได้ใช้ Pro เนาะ600ก็พอแล้ว600ใช้ได้เนี่ย600เนี่ย แล้วทีนี้มันจะถามว่าอ่ะคุณจะเอาแอนิเมชันอ่ะ frame rate เท่าไหร่นะ ก็คือแบบ1วิจะให้มันสับสี่กี่ภาพส่วนตอนแรกมัน default ไว้ที่ 12 นะครับ ตัวครูออมแนะนำว่าใช้ประมาณ 8 ก็พอนะถ้าเยอะไปก็เหนื่อยนะ 8 พอละ โอเคมาปุ๊บ เราก็จะได้หน้าต่างมาแบบนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างก็คือมันจะมีตรงนี้โผล่มาเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยปกติไม่มี นะครับ ก่อนจะไปต่อนะ แนะนำให้มาตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ขวาล่างนะครับ ขออนุญาต ดึงมาให้มันอยู่ตรงกลางนะ มันจะได้หน้าตาแบบมือถือหน่อย โอเค หน้าตาแบบมือถือแล้ว ก่อนอื่นเนี่ยเรามาตรงนี้ก่อน นะตรง setting เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ setting ก่อนนะครับ แนะนำเลยนะแล้วก็มันจะมีให้ถามประมาณว่าอ่ะมันจะสามารถปรับไอ้ frame rate ที่ปรับได้เรื่อยๆนะอันนี้ก็คือ play option หมายถึงว่ามันวิ่งอ่ะมันจะวนอันนี้ปิงปองคือมันปึ๊บมามันจะเด้งกลับ นะครับ เนี่ย loop ปิงปองเหมือนไอ้นี่มันไอ เหมือน Procreate เลยนะไอ้นี้คือรอบเดียว one shot นะไปปุ๊บเราไม่กลับ นะไปไม่กลับ มันน่าจะโชว์ตรงนี้เนาะ โอ้ยมันถ้ามันไอเนี้ยมันวิ่งปกติไอนี้มันโชว์แค่ frame rate ถ้าไอเนี้ยมันน่าจะมาโชว์ตรงนี้ประมาณว่าเออมัน loop หน้าตาเป็นไงเนี่ยมันโห user แอบไม่ friendly เท่าไหร่ทีเนี้ยไอ display mode เนี่ยนะครับอันนี้แนะนำให้ใช้ both นะครับอันนี้คือมันจะบอกมันก็คือ onion skin นั่นแหละนะนี่ไง number of onion skin นะ onion skin ก็คือแบบมันจะใบ้ว่าเออมันจะไป มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีรอยบอกว่าเออไอครั้งก่อนเนี่ยหน้าตาเป็นไงแล้วต่อไปหน้าตาเป็นไงนะเดี๋ยวบางคนงงฟังแล้วงงดูเองดีกว่านะโอเค สมมติว่าครูออมอยากวาดง่ายๆเอาง่ายๆเลยนะ เอาเป็นอะไรดีเอาเป็นหมีแผ่นแล้วกัน หมีแผ่น ปึ๊บอย่างเงี้ยแล้วกัน บางคนแบบไม่รู้ว่า onion skin คืออะไรนะตามนี้เลย เนี่ยสมมุติว่าเราครูออมวาดตัวหมีแผ่นมาอย่างนี้นะแล้วทีเนี้ยครูออมกดบวกนะครับจะทำแอนิเมชันต่อเนี่ย ปึ๊บ ไอ้แดงๆเนี่ยคือ onion skin นะอันนี้ onion skin แบบ past ก็คือแบบก่อนนะ เราสมมุติเราวาด มีแผ่นตัวงอตัวงอปึ๊บ ก็วาดเฟรมต่อได้เลยนะ จริงๆไม่ควรวาดตัวอย่างนี้นะควรจะฝึกจากตัวกลมๆธรรมดา อันนี้มันมี detail เยอะ เนี่ยก็ได้2เฟรมเนาะมันก็จะกลับไปกลับมาได้เนี่ยกลับไปกลับมา ตึ๊บตึ๊บกด play ได้ play กดตรงนี้ นะตรงนี้ นะ ทีนี้สมมติว่า เรามีเฟรมที่3บวกไปปึ๊บ เห็นสีเขียวไหมครับ สีเขียว สีแดงสีเขียว สีเขียวคือ future นะ future เนี่ยข้างหน้าสีแดงคือ past เนี่ย ซึ่งปรับสีได้นะเนี่ยกดสามารถบวกเนี่ยไอตัว เนี่ยไอเนี่ยไอ both เนี่ยนะครับ เนี่ย future เนี่ยกับ past เห็นไหมเปลี่ยนสีได้เนี่ยเปลี่ยนสีได้แต่ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกเอาเนี่ยแหละง่ายเข้าใจง่ายดีนะบางคนจะดูแต่ past ก็ได้นะถ้าดูแต่ past ก็จะเห็นแต่ past ดู future ก็ได้เนี่ย สามารถแต่ส่วนใหญ่แนะนำให้ใช้ both นะใช้ทั้งคู่มันเพราะว่ามันเป็นสีอยู่แล้วมันเข้าใจง่ายนะแล้วลด opacity ได้เนี่ยลด opacity ได้ ลด opacity ของ past กับ future ได้นะนี่2ตัว โอเคแล้วติ๊กถูกเนี่ยไม่ให้มันหนาเกินไป นะ เนี่ยแล้วก็วาดต่อไปกลม อันนี้แค่วาดเป็นตัวอย่างนะผมไม่ได้วาดเยอะ ก็ใช้ง่ายนะใครที่เคยทำของ Procreate มาก่อนนะหรือพวกโปรแกรมแบบ Flip Paper Flip อะไรเงี้ยก็ไม่ต่างกันเลยเนี่ยนะครับ กด play ปึ๊บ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  แล้วโชว์ปิงปองก่อนปิงปอง นะอย่าลืมว่ากดตรงนี้ กดตรงนี้นะเวลาที่จะแบบเนี่ย setting อย่างอันนี้เป็น play loop นะครับก็คือแบบว่าเวลาที่มันหยุดมันก็จะกลับมาหนึ่งใหม่ถ้าปิงปองเป็นงี้ดูนะ ปิงปอง play เป็นงี้ปึ๊บเนี่ยมันจะเด้งกลับเด้งไปเด้งกลับเห็นไหมปิงปองคือเหมือนตึ้ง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 เนี่ยถ้า play loop แบบฟืด ฟืด ฟืดนี่ play loop ถ้าปิงปองไงอึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้าเกิดเป็น one shot นะ one shot ก็น่าจะเดากันได้เนาะ one shot ก็จะเป็นแบบนี้ play ปึ๊บก็หยุดเลยนะ one shot ก็หยุดเลยปึ๊บ เป็นไง ก็ถือว่าใช้ได้ใช้งานง่ายเนาะนะ แต่ไม่มันไม่เหมือน Procreate อย่างหนึ่งก็คือ Procreate อ่ะมันจะเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะใช้ layer เนี่ยเป็น frame นะแต่โปรแกรมเนี้ยแอบง่ายกว่า เพราะว่าอะไรบ้างเพราะว่าสังเกตไหม frame แยกเนี่ยมันไม่ไปยุ่งกับ layer เราสามารถบวก layer เนี่ยบวกใน layer เนี่ยแล้วก็ลงสีอะไรเงี้ย ลงสีได้เลยนะคือถ้า Procreate มันต้องมานั่งสร้าง layer แล้วไปกรุ๊ป หรือหรอสร้าง layer group สร้าง layer group อะไรเงี้ยลำบากโคตรลำบากเลยนะไม่รู้ทำไมจะต้องทำให้มันลำบาก แต่ก็ยัง <laughs> เขาเรียกว่ามันบอกดีกว่าไม่มีแล้วกันอะไรเงี้ย สร้าง layer group อย่างเงี้ยสร้าง layer มา สามารถสร้าง layer สีได้เนี่ยสร้างแยกกันนะครับ แต่มันไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มี set background ไม่มี set background มันอาจจะยังไม่มีฟังก์ชันนั้นหรือเปล่าเพราะว่าไม่เห็น นะถ้า Procreate มันจะมี set background foreground ด้วยนะก็คือแบบเอาทำให้เป็นพื้นหลังแล้วก็ข้างหน้านะอันนี้อาจจะประมาณว่า ให้วาดแค่ตัวละครนะพื้นหลังยังไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้ป่ะ เพราะว่าเท่าที่ดูฟังก์ชันก็ไม่มีนะไม่ได้มีบอกนะไม่ได้แล้วก็ดูกดดูก็ไม่มีอะไรบ่งบอกเลยว่าเป็น background นะ อันนี้ก็ไม่มีนี่มี duplicate นะไม่มีแบบกด set background มีแต่กดเนี่ยแล้วก็เนี่ย delete แล้วก็ duplicate duplicate ก็คือทำซ้ำ นะครับเนี่ยกดมา duplicate เนี่ยมันจะทำซ้ำ แสดงว่าอาจจะทำ background ไม่ได้ หรือถ้าทำ background ต้องทำฝังลงไปใน layer นี้เลยนะฝังไว้ฝังค้างไว้อะนะถ้าทำ background นะก็ฝังแล้ว copy Copy ไปแปะ layer อื่นนะ ก็แล้วแต่เทคนิคแล้วกันนะแล้วก็แบบเซตเป็น background แบบไว้ข้างหลังเลยเนี่ย มันไม่มี นะโอเคก็ถือว่าพอใช้ได้ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันอื่นกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนจะไปฟังก์ชันอื่นลืมบอกไปว่าเวลาเซฟนะครับ เนี่ยสมมติเราจะเซฟใช่ไหม ก็จะกดตรงนี้เนาะ เนี่ยตรงเครื่องหมายกลับเนี่ยนะแล้วมันจะมีปุ่มสั่งเซฟแอนิเมชันวิดีโอนะครับ ถ้าเซฟแล้วอ่ะมันจะเป็น MP4 นะครับ MP4 นะบางคนบอกเฮ้ยมันน่าจะเซฟแบบอื่นได้นะเอากลับไปหน้าแกลเลอรี่ ตรงเนี้ยมันจะมีปุ่ม ปุ่มนี้ นะครับ ไม่น่าเสียดายนะ ไม่รู้ทำไมหรือหาไม่เจอเองน่าจะไม่มีนะ คืออยากให้มันน่าจะเป็น GIF นะ GIF นะปกติมันควรจะทำ GIF ได้เนาะ มันไม่มีซะงั้นนะเอ้ยมันแปลกว่ะหรือมันอาจจะมาในเวอร์ชันอื่นก็ได้ มันควรจะมี GIF นะ เพราะว่าโปรแกรมอื่นมีอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบข้อจุดสังเกตแล้วกันอ่ะเดี๋ยวไปดู แบบไอ้นี่อื่นบ้างนะครับ ฟังก์ชันอื่นของตัว Procreate นะครับไอ้พูดผิดอีกแล้วทำไมชอบพูดผิดเนี่ย ของตัว ibisPaint โอ้ อ่ะ ต่อไปเป็น background remove background remove นะ ก็ไปลบพื้นหลังได้ นะ เดี๋ยวลองกับภาพจริงดีกว่า โอเค ขอยืมภาพน้องนภักนะ <laughs> นักเรียนที่สถาบันนะครับ เอามาลอง background remove ดูนะครับ ก็อ่ะเราจะใช้ background remove นะ แล้วก็อันนี้นะกันกดที่ filter ก่อนนะครับ filter กดหนึ่งที่ปึ๊บนะครับ มันจะมีคำสั่ง AI ครับ เนี่ย นะอยู่นี่นะ AI นะใช้ AI นะครับ เรามี artist เพิ่มเนาะ AI ทีนี้ AI เนี่ยมันจะมีคำสั่งเนี่ย background removal นะ ตรงนี้ กดไปเลยหนึ่งที่นะครับ นี่ แล้วก็เวลาใช้ background remove นะอุ้ยอันนี้ดีจริง เมื่อกี้ลอง test มาแล้ว มันก็จะมีค่า threshold threshold คือแบบค่าแบบ การกินพื้นที่อ่ะ ค่ากินพื้นที่นะ วิธีใช้ไม่ยากเลยนะ เราจิ้มไปอย่างเงี้ย จิ้มไปปุ๊บ เครื่องคำนวณเนี่ยจึ๊บ เนี่ยเราจิ้มไปเลยปุ๊บ ปุ๊บ ไอ้สีฟ้าคือเอา สีฟ้านะ ก็คือเราจะเอาตำแหน่งนี้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยปุ๊บ เหมือน puppet เลยนะเนี่ยจะเอาตัวน้องเนี่ย ใช้ง่ายใช้ง่าย ลดค่า threshold ได้นี่เพิ่มลดค่า threshold เห็นไหม แล้วเราก็ถ้าเราไอตัวบวกเนี่ยมันจะมีบวกกับลบเห็นไหมบวกกับลบ control point เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ลบนะลบอ่ะมันจะเป็นการเอาออกนี่จิ้มตรงนี้ เนี่ยจะเอาออก เห็นปะ เฮ้ยใช้ง่ายมาก โอ้ ง่ายกว่าแบบ selection ใน Photoshop อีกอะนะ เฮ้ยเป็นโหมดนี้ถือว่าฉลาด ฉลาดมากนะถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ย บางคนเมื่อก่อนนะใช้ Photoshop ใช่ไหมเราก็ใช้พวก selection นะ อันนี้ถือว่าแบบดีเลยอะดีงาม นะดีงาม บวกเพิ่ม แล้วก็ลบ แต่อาจจะไม่ได้ดีขนาดแบบ Photoshop จะมี Refine Edge นะแบบทำพวกผมเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอามาแค่แบบเนี่ยแค่เนี้ยใช้แค่เนี้ย ใช้แค่เนี้ย ดีถือว่าดีมากนะดีมาก จิ้มมาปุ๊บ แล้วก็เพิ่ม threshold ปุ๊บ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวทำไมนี่มาอยู่นี่ได้ ถ้าจะลบจุดลบได้ไหม น่าจะลบได้นะ อ่ะใส่ลบจุดจะต้องย้อนนะ <laughs> ต้องย้อนถึงจะลบได้ ต้องย้อน ช่างมันเถอะนะเอาแค่นี้ก่อนเรากดโอเคนะ ปึ๊บ นี่โอ้โห เป็นไงล่ะ นะ แล้วก็ออกจากฟังก์ชันนี่แล้วก็ใส่ background เพิ่มเข้าไปได้ นะไหนๆก็ไหนๆละเราก็ test การใช้นี่ไปเลยกันเนาะ นี่ background search เนี่ยที่ไม่เนี่ยตรงนี้ตรงปุ่ม search เนี่ยเมื่อก่อนไม่มีนะเอาเป็นอะไรดี เป็น star แล้วกันเธอมี STAR มีไหมนี่ star ปึ๊บหาให้ มี เยอะเลยนะ สีชมพูแล้ว นี่ปึ๊บ นะ เยี่ยม นะ ปุ่ม search โอเค นี่ก็เป็นตัว background removal นะ มันอาจจะไม่ได้ดีโอ้โหเหมือนโปรแกรมแบบ Photoshop อะไรเงี้ยแต่ <laughs> มันใช้งานได้มันใช้โอเคอะแล้วก็ใช้ง่ายด้วยข้อดีคือใช้ง่ายนะแล้วก็ทำดีๆก็อาจดีๆเสร็จอาจจะเอามาลบเพิ่มก็ได้นะอย่างเช่นบางคนอาจจะแบบเฮ้ย ก็เนี่ยใช้บัตรแล้วลบเพิ่มก็ได้นะ มันลบเนี่ยลบอย่างนี้เพิ่ม เอาออกเนี่ยนะ แล้วก็มาวาดทรงผมวาดผมเองก็ถ้าเกิดทำดีๆก็อาจจะได้ระดับโปรเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็นภาพแอนิเมชันอะภาพอนิเมะเนี่ยก็อาจจะง่ายเลยเพราะว่าอนิเมะมันไม่ค่อยมี fur นะพวกผมพวกขุยๆอะอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมี นะครับ นี่ครูอ๋อไม่แน่ใจนะว่า custom ตรงเนี้ยมันมีมานานหรือยังนะ เพราะว่าคุณว่าผมเคยเห็นนะแต่จำไม่ได้ว่ามันใช้ยังไงนะ ปกติเนี่ยเวลาเราจัด category นะของบัตรใช่ไหม เราก็ต้องมานั่งหาเงี้ยใช่ไหมถ้าเราขี้เกียจหาใช่ไหมเราก็จะกดปุ่มบวกไปก็ได้เช่นพวก แนวแบบพวก flag พวก cloud พวก อะไรพวกเนี้ยโซ่อะโซ่เงี้ยอ่ะกดบวกไปเนี่ย มันก็จะไปอยู่ใน custom อย่างงี้ นะก็ไอ้ custom นี่อาจจะเอามาช่วยนะครับเอามาช่วยสำหรับ เวลาที่เราขี้เกียจหาบัตรอะที่เราใช้บ่อยอะตรงนี้ได้นะครับสามารถบวกมานะจริงๆ custom หมายถึงว่าเอามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนด้วยแหละนะ แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนมีหรือเปล่าอันนี้ใครถ้าเกิดใครที่รู้ว่ามันเคยมีแล้วหรือยังไงไม่มีก็ช่วยบอกหน่อยนะครับตรงนี้ก็เอามาช่วยปรับแต่งได้นะครับทีนี้มันจะมีเรื่องของไอ้ตัวบวกนี่เหมือนกันนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ ตัว search บัตรนะครับ บางทีเราหาไม่เจอจริงเราอาจจะเอ้ยมีหรือว่ามีเมฆเปล่า C O U L D อะไรเงี้ย ไม่มี หรือจะเป็นแบบ sky ไม่มีนะ D soft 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 มีเยอะอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีปุ่ม search เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ช่วยให้แบบเวลาเราโหลดบัตรมาเยอะๆเนาะ แล้วก็ search หาง่ายขึ้นนะ ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็พิมพ์ภาษาญี่ปุ่นไป ต้องระวังนะบัตรส่วนใหญ่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ โอเค อันนี้หมดเรื่องบัตรละ บัตรก็มีแค่นี้แหละ มีปุ่ม search ขึ้นนะ แล้วจะเป็นต่อไปเป็นเรื่องของไอ้นี่ นะ เรื่องของการใช้พวกฟิลเตอร์นะ มาดูฟิลเตอร์ตัวแรกก่อนนะ ตัว Retro Game นะ มันจะบอกว่าอยู่ตรงฟิลเตอร์ FX นะ แล้วก็อยู่คำว่า Artistic นะ ตรงนี้นะ มันจะมีเลขสีนะ นี่เขียนว่า noise ก็ปรับได้นะ ไหนลองดูสิ น้องคลี เปลี่ยนน้องคลีเป็น Retro FX แล้วก็ หาว่า Artistic นี่ตรงนี้ Artistic นะปึ๊บ มันจะมี noise ป้าบ เฮ้ย กดผิดที่ <laughs> เดี๋ยวก่อน เอากดตัวน้อง ตัวที่ตัวน้องคลีนะ โอเค FX นะครับ ก็ noise นะ เหม็นเปลี่ยนเลยนะ นี่ อ๋อ นี่โทษที อยู่นี่ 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 ไม่ใช่น้อย นี่ อยู่ Retro Game ชื่อ Retro Game เลย นะ น้องก็จะกลายเป็น Pixel Art เลยนะ อันนี้ลดสี Level dot เพิ่ม dot Level คืออะไร ปกติต้องเป็นระดับนะ dot อันนี้ความใหญ่ อ๋อ อันนี้ความ อ๋อ ความเป็น Pixel Art Saturation ความสด อ๋อ น่าเล่น น่าเล่น เอาไปลองเล่นดูกันเนาะ เฮ้ย realistic หมายถึงมันจะเพิ่มรายละเอียด นี่ เอ้ย น่ารักดีว่ะ เฮ้ย เอา เหมือนผ้าอะไรนะ คอสติกว่ะ เอ้ย ดูนะ เหมือนเอามาทำคอสติกได้เลย เฮ้ย ชอบอ่ะ มันดูเป็นพิกเซลดีนะ เอาไปทำแบบลายเสื้อนี่น่าจะโอเคนะ หรือไปทำแบบสีอ่ะ ทำสีแบบ เขาเรียกอะไร ไปทำแบบพวก DGF อะไรพวกเนี้ย พวกแบบพวก silk screen อะไรเงี้ย เฮ้ย น่ารักดีว่ะ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้นะ โอเค อันนี้จะเป็นอะไร เป็นตัว Retro Game นะ เอาไปใช้คู่กับแอนิเมชันก็ได้นะ เห็นเขาโชว์ให้ดูเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอื่นอีกทีนะ ตัวที่เป็น history นะ เอ้ย ดูเบลอก่อน ดูเบลอก่อน เบลอก็จะอยู่ใน spin blur เพิ่มมาตัวหนึ่ง ใช่ไหม spin blur FX เนี่ย โอเค มีเพิ่มมาตัวเดียวนะเราลองดู X แล้วก็ ถ้าจะ spin blur แนะนำให้ duplicate น้องคีย์มาอีกตัวหนึ่ง เปลี่ยนมาอีกตัวหนึ่งเพื่อเอามาลบเอามาใช้เทคนิค นะ fx แล้วก็ blur ปึ๊บ ไม่รู้ว่า blur เพิ่มมากี่ตัวนะเพราะว่าไม่เคยสังเกตนะ ทำไมแอบเยอะขึ้นเหมือนกันนะ แต่อันใหม่ชัวร์ๆคือ spin blur นี่ โดนหมุนน้องคีย์โดนหมุนนะ เพิ่มค่า stress เบาๆ radius เพิ่ม radius กว้างๆดีกว่า อ๋อเฮ้ยใช้ง่ายอยู่นะ อันนี้จะเป็น inner radius คือด้านในด้านในด้านนอกนะ aspect ratio อ๋อเหมือนกันหมุนอย่างนี้นะ angle คือมุม น่าจะต้องใช้พวก aspect ratio นี่อย่างเงี้ย นะครับ space ประมาณนี้พอประมาณนี้พอ นะ โอเคปึ๊บ นี่แล้วก็จะได้แบบเป็นพายุหมุนนะ ก็อาจจะใช้คู่กับ ตัว blending mode ที่เป็น lighten ไหมนี่ นี่เป็นแบบปึ้งวิ่งวิ่งวิ่งนะ lighten จริงๆไม่ต้องใช้ lighten หรอกเอาใช้กับอะไรดี multiply ก็ได้นะ multiply ลองดูที่มีอะไรน่าสนใจบ้าง screen lighten หาอะไรก็ได้ นะจริงๆไม่ต้องใช้ละใช้ normal แหละนะแล้วก็ลบออกบางส่วนก็ได้ใช้ clipping mask ใช้ mask เอ๊ะโปรแกรมนี้ไม่มี mask นี่หว่าลืมโทษที โปรแกรมนี้ไม่ mask มันจะมีแต่ selection layer อย่างงี้ไม่เอาไม่ลบทื่อๆเลยก็ได้นะ เราลบทื่อๆเลยใช้ยังลบ นะแล้วก็ นี่ หน้าออกนี่ผสมกันเนี่ยผสมกันเนี่ย ผสมกันระหว่าง2 layer นะ ก็ผสมกันแบบนี้ ก็โอเคนะ spin blur เพิ่มมาตัวหนึ่ง น่าจะเพิ่มมาหลายทำไมรู้สึกว่าเหมือนมีผสมหลายตัวนะต้องบอกว่าบางทีลืมฟังก์ชันจริงๆนะไม่ได้กดดูบ่อยขออภัยด้วยนะครับ อ่ะต่อไปเป็น สุดท้ายแล้ว history filter นะครับ จะอยู่ในกลุ่มของ history นะครับ เดี๋ยวลองดูซิมันทำอะไรได้บ้างนะ filter นะครับ history นี่ history ไม่ใช่ history นี่ อ่ะหรือมันไม่เกี่ยวให้ หรือมันไม่ใช่ history filter มันหมายถึงว่ามันเก็บฟิลเตอร์ที่เคยใช้ก่อนหน้านี้เฉยๆนะ อ๋อ added history filter อยู่อ๋อไม่ใช่โหเข้าใจผิด ไม่ใช่ครับไม่ใช่อย่างที่ครูออมคิดคือมันไม่ใช่ฟิลเตอร์แบบนี้ก็ว่าอยู่มันก็ปรับสีธรรมดานี่ว่า มันแค่เก็บว่าเมื่อก่อนหน้านี้มันใช้ฟิลเตอร์อะไรไว้แค่นั้นเองนะ history นะครับนี่ตัวนี้ ดูรูปเราเข้าใจผิดนึกว่า history แบบโอ้มันเป็นแบบเวลานะก่อนหน้านี้ไม่ใช่ นะ แค่อย่างที่บอกนะคือก่อนหน้านี้เมื่อกี้ใช้ spin blur ไปใช่ไหมใช้เรโทรใช้อะไรเงี้ยมันก็จะเก็บเนี่ยเก็บมัน history ไว้เฉยนะก็เหมือนกับ undo อ่ะการ undo โอเคสำหรับ อันนี้มีเท่านี้นะครับสำหรับการใช้พวก ฟิลเตอร์ต่างๆแล้วก็โหมดแอนิเมชันที่รอคอยมาแสนนานนะครับมีเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าเราจะมีอะไรมาอวดกันอีกเอามาโชว์กันอีกนะครับ ถ้าเกิดคนชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะสวัสดีครับ